ขยับแล้วนะครับใบบุญ น่าจะเข้าช่องนี้เนาะ น่าจะจอดเข้าเป็นระเบียบนะครับเรียงกันรถทนายรถลุงไทยบ้านนอกรถจ่าเอ็มนะครับ ก็ มี เริ่มมาร่วมงานแล้วนะครับ
ใจเอ็มไอ
ครับ
ช่องนี้ไอ
ลุงจิมมี่
เดี๋ยวค่อยให้เพื่อนมาจอดพี่นะเพราะว่าเขาจะแห่อ้อมไหม
ครับ อ๋ออ้อมนี่เนาะ ลุงจิมมี่อยู่ใส่ลุงจิมมี่ ลุงจิมมี่ว่าให้รถมาจอดนี่เดี๋ยวเขาจะแห่อ้อมศาลาเนี่ย
โอ้
เคลียร์พื้นที่นะบอกลุงจิมมี่ บรรยากาศล่าสุดนะครับ
เดี๋ยวโอ้นอนอยู่หั่นละเดี๋ยวก็ตื่น
อ๋อ บรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่วัดป่าหนองแค่นะครับหลังจากกินก๋วยจั๊บเสร็จแล้วเมื่อกี้ นี่ครับพี่ทนายสมเกียรติก็มาแล้วนะครับ เสือไหนครับ
ฮะ
เสือไหน ฮะ ชื่อว่าอะไร
บอสครับ
น้องบอส
ครับ
อายุกี่ขวบแล้ว
13 ปี 12 11 ปี
อ้าว 13 ม.1 แล้วเนี่ย
11 ปี
ป.5
อ๋อ
ป.6 อยู่บ้านไหน
บ้านหนองแค่ครับ
เมื่อคืนนอนนี่ปะ
ครับ
ออกมานอนหลายมื้อแล้วปะ
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่
อ๋อนอนเมื่อคืน
ครับ
เป็นไงรู้สึกยังไงวันนี้มีงานบุญกฐินที่หมู่บ้าน
สนุกครับ
อ่ะฟ้อนโชว์นะฟ้อนโชว์นะ เอาก่อนหนึ่งก่อนหนึ่ง นี่ครับน้องบอสนะครับน้องบอส เป็นทีมงานอยู่วัดนะครับน้องบอส ก็ถามความรู้สึกของน้องน้องบอกรู้สึกสนุกนะครับก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ นี่ครับเริ่มมาแล้วนะครับรถเริ่มมาแล้ว
เพราะอะไรมาลงดูหน่อย
นี่ครับเริ่มมาแล้วนะครับ
กี่ต้นนะผม
นี่ครับเริ่มมาแล้วนะครับ จากทีมงานของแม่บ้านทนายสมเกียรตินะครับ โอ้สวยมากครับเป็นรูปหงส์นะครับ หงส์ เป็นแม่บ้านของพี่ทนายสมเกียรตินะครับ
ที่กองเอาเจ้าเอ้ย เดี๋ยวมานั่งเล่นแถวนี้ได้ครับใครยังไม่กินข้าวไปกินนะครับ
ทนายจำรถไม่ได้นะครับเมื่อกี้
ไม่ใช่รถผม
<laughs> นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดเนาะ เราก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะครับเตรียมพร้อมกันแล้ว ลุงก็ แต่งตัวนะครับ <laughs> ลุงบอด นี่ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับ มีน้องผู้พันมาด้วยนะครับวันนี้ ตอนนี้มิวสิกเราเงียบไปนะครับ อ๋อนี่เป็นถังน้ำนะครับ ส่วนนี้จะเป็นโซนน้ำดื่มนะครับ โซนน้ำดื่ม
มาก่อนได้นั่ง ดี
มาหลังได้นั่งหลัง ก่อนนั่งหน้า
สุดยอดเลยครับ อาจารย์สุดยอดเลย ลายพิมพ์สุดยอด
อาจารย์ครับไอ้ว่าดีได้ยินครับว่างั้นว่าสสมาบ่
มาอยู่สสนิยมนะ
ท่านสส
เวชกามานะ
ท่านสสนิยมมาร่วมงานนะครับโอ้วันนี้
สสใหม่หรือส
สุดเป็นเกียรติ
สสเก่า
อ๋อ
อดีตนะครับ
ยังอยู่
อ๋อยังอยู่
ยังอยู่อ๋อ
สสนิยมเวชกามา
สสนิยมนะครับ มาร่วมงานวันนี้ด้วยถือว่าเป็นเกียรตินะครับ
สสมา
ทางข้าราชการกับหลายหน่วยอยู่หรอก
นี่ไงครับนี่ ครับ
ลูกศิษย์ฝากเนื้อฝากตัวแล้ว
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์อาจารย์ชาติ ลูกศิษย์อาจารย์ชาติ
ตอนนี้ถ้าใครยัง ดูคลิปอยู่นะครับ หรือดูไลฟ์สดอยู่ยังสามารถนะครับโอนเข้าบัญชีวัดได้เลยนะครับ
ครับ
วัดป่าหนองแค่นะครับ หมายเลขบัญชีก็ประมาณ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ หมายเลขบัญชี
นี่ครับลุงพันธ์นะครับลุงพันธ์
คลิป
กำลังเดิน ตระเวน ตรวจการอยู่นะครับ
แล้วทุกคลิปเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับใส่ หมายเลขบัญชีวัดนะครับเพื่อเป็นการช่วยนะครับทางวัดด้วยเนาะ
โอ้ทนายขึ้นไลฟ์แล้วตอนนี้ <laughs> ถือกล้องแล้ว
ทนายไล่แล้วโอเคแล้วครับบันเทิงครับงานนี้
นะครับเนาะโอเคนะครับ